ศรีอยุธยาสถาบันอันสูงส่ง แหล่งดำรงอบรมบ่มนิสัย เพื่อสร้างสรรค์จัญญาพลานามัย พร้อมวินัยวิทยานานาประการ เผ่าเลือดหมูผู้สีมีปรากฏ
เอามือประสานกันไว้
หากว่าเรากำลังสบายมาปรบมือกัน โอ้โหเป็ดปรบมือกันไปแล้วหากว่าเรากำลังสบายมาปรบมือกัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดแรงทุกข์ได้ดูสิ่งปรบมือเอาเพลงอะไรกันเรามาปรบมือกัน อันนี้คือภาษาไทย
ซอ ซอ ซอซอ
ครับเนื่องจากว่าสภาวะฉุกเฉิน
อ่ะเดี๋ยวรอน้องๆเด็กม หนึ่งที่น่ารักกันทุกคนกันบ้างเตรียมตัวสาธุใครที่ทำได้นะครับขอให้วันที่สิบหกเดือนหน้าคุณพ่อ
งามสีเทาแดงงามเด่น เป็นดัง ชีวิตจิตใจ ลูกสอไม่แพ้ใคร จะมุ่งมั่นเชิดชูนาม งามครบเพลิงงามสง่า เป็นคำสัญญา ให้ตาม ลูกสอ พยายามบรรลุคำปฏิญาณ จะทำตน เป็นคนดีเป็นเกียรติเป็นสี ให้นาน จะใฝ่เรียนให้เชี่ยวชาญเพื่อสถานถิ่นสา งามม่วงงามงามตะแบกเมื่อแรกปลีบานชูช่อ งามตระการดังที่รอ ลูกสอภาคภูมิใจ
โอเคตึกเจ็ดนี่จะเป็นตึกศิลปะทั้งหมดนะครับเริ่มจากชั้นล่างชั้นล่างคือจะเป็นคหกรรมนะครับ เป็นสอนวิชาทำอาหารนะครับ โอเคแล้วก็ ทำอาหารแล้วก็งานประดิษฐ์ส่วนชั้นที่ ชั้นที่สองคืองานศิลปะดออิ่งผ้าขาวดำครับกับงานประดิษฐ์เหมือนกันนะครับ ส่วนชั้นที่สาม ชั้นที่สามเป็นห้องพักครูและห้องเรียนศิลปะพื้นฐานนะครับแล้วก็ห้องเย็บเย็บปักถักร้อยนะครับผม ส่วนชั้นที่สี่ ชั้นที่สี่นะฮะ ชั้นที่สี่ ชั้นที่สี่นะครับจะเป็นสีน้ำนะครับแล้วก็เป็นการงานอาชีพนะครับชั้นสี่โอเคน้องจำได้ไหม จำไม่ได้แน่ ต้องพยายามจำกันหน่อยอย่างนั้นก็จำได้นะครับใครมีอะไรสงสัย
คนเปลี่ยนเพลงหลัง
นะพอถือมาแบบเฮ้ยเหม็นแล้วไม่สวยแล้วก็ไปเปลี่ยนไปเก็บได้นะคะ อะไรอีกเวลาเปิดเทอมอย่างเงี้ยพี่บอกให้ว่าจุดสกปรกของโรงเรียนมากที่สุดคือใต้อาคารนี้กับสแตน หนูเนี่ยกลับบ้านเย็นๆรอผู้ปกครองเดินเก็บขยะเลยไม่มีใครว่า โอเคป่ะพวกผู้ชายเนี่ยถ้าไปเล่นบอลเนี่ยสแตนเนี่ยสกปรกมากเก็บของเก็บขยะก่อนอย่าทิ้งไว้เป็นภาระของภารโรงใช่ไหมทางโรงเรียนเราโรงเรียนเรามีจำกัดนะคะเราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดโอเคเปล่า
งามสีทองแดงงามเด่น เป็นดัง ชีวิตจิตใจ ลูกสอ ไม่แพ้ใคร จะมุ่งมั่นเชิดชูนำ
เป็นสายสื่อสื่อ
จะไฟเรียนให้เชี่ยวชาญเพื่อสถานถิ่นส งามม่วงงามงามตะแบกเมื่อแรกปลีบานชูช่อ งามตระการดังที่รอ ลูกสอภาคภูมิใจ